สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์ค่ะวันนี้เสนอตอน
ความไม่เข้าใจเรื่ององค์มาจับร่างนะ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์โอ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ ก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆ เพราะมีคนเนี่ยเข้าใจผิดหลายคนเรื่องการไม่เข้าใจอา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 จารย์อาอาการองค์มาจับร่างมันมีจริงไหม หลายครั้งที่ผมมาทำรายการตรงนี้ ผมก็จะพยายามบอกคนแต่ละคนว่าคุณมีนะ ถ้าคุณจะยอมรับก็คือคือยอมรับ ถ้าคุณไม่ยอมรับผมช่วยอะไรไม่ได้ คือทำไมถามว่าทำไมไม่เข้าใจ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าคลื่นเหียนอาเจียนแน่นหน้าอกนะ บางทีเนี่ยก็มีคนบอกว่าเออไม่ต้องไปรับ ไม่ต้องสนใจนะ ไม่ต้องใส่ใจนะ ไม่ต้องทำก็ได้ มันไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่าถ้าคิดถึงผลระยะยาวอ่ะ มันมี ถามว่ามันมีเพราะอะไร เพราะไอ้คนไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจอยู่อย่างนั้นนะ คือการรับขันหรือการรับองค์เนี่ย มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะการสร้างบารมีในโลกเนี่ยท่านใช้ท่านไม่มีร่างในโลกมนุษย์นะ ท่านจึงจำเป็นจะต้องเลือกเลือกจากอะไรเลือกจากความผูกพันในอดีตชาตินะ ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกนะ หรือเป็นผู้อุปถากผู้ดูแลกันมานะ เพื่อที่จะเอามาใช้งานถามว่าท่านเล็งเห็นหนึ่งคนนั้นต้องมีคุณธรรมสองคนนั้นต้องมีปัญญานะสามคนนั้นต้องมีความเข้าใจในเรื่องการที่จะไปช่วยคนในอนาคต ท่านเล็งเห็นสามอย่างนี้ท่านจึงได้เลือกร่างนั้นขึ้นมา การที่ท่านเลือกร่างเนี่ยคือต้องมีบุญสัมพันธ์ ต้องเคยเกิดร่วมชาติ ต้องมีความรักใคร่กันในอดีต ไม่ใช่แบบบางคนมาบอกว่าฉันเนี่ยมีองค์เป็นสิบองค์เนี่ยเนี่ยเมื่อกลางวันผมเจอมาแล้วมีองค์เป็นสิบองค์ ผมก็เลยเฉยๆอืมอืม
ก็มีคนบอกเขา เขาก็เลยเชื่อว่าอย่างนั้น
มีมีองค์เป็นสิบองค์ ผมก็เลยเฉยๆนะผมก็นั่งผมก็นั่งมอง
แท็กซี่ค่ะ
อืม เอออย่าไปพูดเลยนะนั่งมองผมก็นั่งมองท่านอาจารย์โอก็นั่งมองผมก็เลยเฉยๆนะ
อาจารย์โออาจารย์ท๊อปสะกิดอาจารย์โอไม่ต้องพูด <laughs> รู้รู้สะกิดเพราะไม่ต้องพูดนะคะ
อืม
แค่อาจารย์โอถามเขาว่าเรียนมาเหรอคะ อืม
อืมอืม
อืม
คือหลายๆครั้งอ่ะผมอ่ะพยายาม ถามว่าพยายามอะไร ผมพยายามช่วยร่างทรงที่วิ่งเข้ามาหาผมนะหลายๆคน ถามว่าช่วยคือช่วยยังไงช่วยเปิดญาณบารมีช่วยตรวจองค์ตรวจเทพให้
อืม
บางคนเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจเขาคิดว่าแค่มาดูแลมารักษามันคงไม่จริงจะไม่จริงไม่จังอะไรหรอก บางคนเนี่ยจะหาความสำเร็จในชีวิตแต่ก็ไม่ยอมรับ ก็มีอยู่เยอะนะ
ไม่บูชาเทพมันดียังไงอะ
คือการบูชาเทพหนึ่ง
ใช่มันดีค่ะ
ท่านมาตอนที่เราดวงตกสองท่านมาตอนที่เราเนี่ยกำลังแบบตกทุกข์ได้ยากแล้วท่านน่ะมาเสริมบารมีเรา
อืม
แต่เราไม่ด้วยความไม่เข้าใจฟังคนที่บอกว่าเออเนี่ยคนนู้นบอกว่าไม่ต้องรับขันหรอกไม่ต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
จริงๆอะร่างทรงก็ทำเสียด้วยล่ะบางคนที่เขายัดขันผีเข้าไปอะมันทำให้คนพวกเนี้ยเราเราคนพวกเนี้ยที่แบบไม่เข้าใจอยู่แล้วอะก็ยิ่งมั่นใจใหญ่เลยว่าขันของคนมีองค์ที่แบบมารับกันตามตำหนักก็ต้องเป็นขันผีเสมอจริงๆมันก็ไม่ใช่เสมอไปนะคะเพราะอย่างสำนักเราไม่มีผีสักตัวนะเอาตรงๆมันเป็นเทพค่ะเป็นการบูชาเทพกันนะจริงๆอะของเราอะอืมต้องต้องดูด้วยว่าสำนักนั้นนะคะนะเข้าใจไหมอืมเขาเป็นเทพหรือเป็นเป็นเล่นคุณไสยหรืออะไรดูด้วยใช่ไหมอาจารย์ท็อปอืมอาจารย์ท็อปลอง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 อธิบายในเรื่องของเอ่อที่เราจะคุยกันวันนี้สิคะอาจารย์ท็อป
อืม คือถ้าอะไร
เรื่องเรื่องอะไรอะ
หัวข้อไง ต้องดูที่หัวข้อก่อน
ความไม่เข้าใจเรื่องอาการองค์มาจับร่าง
คือคนที่แบบว่าเออถามว่ามันมีคนรู้ไหมมันมีคนรู้เรื่องนี้ แต่ว่าความไม่เข้าใจในที่นี้ก็คือว่าคิดว่าองค์เนี่ยเป็นผีและผีเนี่ยคงต้องมาจับร่างเรา แต่จริงๆแล้วอ่ะเทพยดาทั้งหลายที่มาเลือกร่างมนุษย์ในการที่จะก่อบุญบารมีเนี่ยเขาเลือกจากว่าร่างเนี้ยเห็นว่ามีปัญญาสองเนี่ยสามารถเอามาใช้ทำสร้างบุญได้ จึงต่ออายุให้บางคนเนี่ยตายแล้วก็มีจริงๆต้องตายแล้วก็มี
อืม
แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะอืม
อันนี้อันนี้คืออ้างอิงมาจากเขาเรียกอะไรอาการองค์มาจับร่างเนี่ยบางคนไม่เข้าใจนึกว่าตัวเองมีผีเข้ามีโดนของมีอะไรคืออย่างนี้ต้องมาตรวจองค์ตรวจเทพให้เป็นกิจจลักษณะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ต้องมาตรวจคือต้องเข้ามาตรวจแต่ว่าส่วนมากแล้วจะกลัวกันเป็นส่วนใหญ่ที่กลัวไม่ใช่กลัวอะไรนะบางคนเนี่ยตัดสินใจตั้งแต่เดือนเดือนกุมภาพอจะโผล่ก็เดือนเดือนเนี้ยเดือนเนี้ยนะตุลาถามว่ากุมภาจนถึงตุลาเนี่ย
อืม ตุลา เสร็จแล้วก็หายไปอีกค่ะ
เออแล้วก็หายไปในที่นี้ก็เพราะว่าไม่มีบารมีคู่กันมาคือบารมีคู่กันในที่นี้ก็คือว่าเจอครูดีแต่ไม่รับผมก็ไม่ไม่ไม่พูดอะไรผมก็เฉยๆเพราะว่า
อืม เขาเขาไม่น่าเขาไม่น่าพูดอะไรบางอย่างให้เรารู้สึกไม่ดี
คือมันไม่ใช่อะไรนะผมพูดแค่นี้ว่ามันจะรู้สึกยังไงช่างมันนะแต่ในความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่าถ้าเขาไม่มีบารมีองค์เทพเขาก็ต้องเอากลับไปเองโดยธรรมชาติเอากลับไปบูชาเอากลับไปดูแลของเขากันเองเราไม่เกี่ยวเราเกี่ยวแค่ว่า
อืม คือ เพราะว่าอาจจะไม่ ไม่ใช่สายของเรา อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นของอาจารย์คนท่านอื่นไป อะไรอย่างเงี้ย
บุญบุญไม่สัมพันธ์ถ้าบุญไม่สัมพันธ์ก็จะไม่ได้เจอคือเจอทีเดียวแต่ไม่ได้มีความเลื่อมใสอะไรอืมนะมันมีบ่อยครับถามว่าผมทำตรงนี้มานานไหมเป็นสิบเป็นสิบปีแล้วเพราะฉะนั้นมันมันไม่มีอะไรที่จะต้องห่วง
อืม เจอครั้งเดียว ค่ะ
ถามว่าไม่มีอะไรต้องห่วงเพราะอะไรชีวิตของเขาไม่ใช่ของผมแล้วเวลาผมไปช่วยคนเนี่ย ถามว่าผมต้องวางวางทุกคนลงทำไมผมต้องวางทุกคนลงผมเอาทุกคนไปไม่ได้หมด
ใช่
ถามว่าทำไมเอาทุก
อาจารย์ท็อปพูดอย่างงี้บ่อยมาก
อืม
อาจารย์ท็อปพูดเลยค่ะ
อืม ถามว่าทำไมเอาทุกคนไปไม่ได้เพราะว่าหนึ่ง ทุกคนล้วนมีทิฏฐิเป็นของตัวเองสองทุกคนล้วนแต่มีความมั่นใจเป็นของตัวเองสามทุกคนคิดว่าทำได้เองโดยไม่ต้องอาศัยครูบาอาจารย์มันเป็นเรื่องจริงนะ ผมก็เลยต้องเฉยถามว่าเฉยเพราะอะไรเพราะว่า สัจธรรมความจริงในโลกอัตตาหิอัตโนนาโถกรรมเท่านั้นที่เป็นตัวชี้กรรมเท่านั้นที่เป็นตัวบอก
อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไงก็จึงบอกไงว่ากรรมของเขาเท่านั้นที่จะลากเขาไปผมว่าไม่ได้ลากใครไปไหนหรอกมีหลายครั้งหลายหนมีคนเคยมาถามผมว่าผมจะทิ้งเขาไหมถ้าผมเป็นอาจารย์เขาเนี่ยผมจะทิ้งเขาทำไมในเมื่อว่าผมอยู่ของผมอย่างนี้ดีๆจริงไหม
อืม
ผมไม่เคยทิ้งใครนะ
ไม่ พูดถึงอะ มันจะมีแต่ลูกศิษย์ทิ้งอาจารย์มากกว่าที่ผ่านมาอะนะ
อืม
อืม
นะเพราะว่าทำไมรู้ไหม
เราก็อยู่ของเราที่เนี่ยไม่เห็นไปไหนเลย
เออ
คือจะมาตอนไหนก็ได้นัดมาสิแค่นั้นเอง ใช่ไหม
อืมอืมอืม
อา หรือว่าจะโทรมาจะอะไรมา มีการติดต่อสื่อสารกันตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ
อืม
อยู่ที่ว่าลูกศิษย์จะติดต่อมาหรือเปล่าก็เท่านั้นเอง
ถามว่าเคยทิ้งทิ้งลูกศิษย์ไหมไม่เคย
อาบางคน บางคนอาจจะอยู่ใน เขาเรียกอะไร การนอน อืม คอนเน็กชันกันอยู่ได้ แต่บางคนอาจจะหลุดไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย มันขึ้นกับสัจธรรมสัจธรรมความจริงคือคนนั้นสามารถยอมรับเราได้เขาก็อยู่กับเราได้
อืม
คนนั้นยอมรับไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้สร้างบารมีมาคู่กับเราสองเขาไม่เข้าใจเรื่องราวของคนมีองค์ เราก็ได้แต่เล่าเรื่องราวต่างๆถามว่าผมมานั่งตรงนี้เพราะอะไรผมมานั่งตรงนี้เพราะผมมาคอยลูกหลานของท่านพ่อ
อืม ๆ
ท่านพ่อมานั่งอยู่ข้างหน้าสององค์นั่งอยู่ตรงนี้ถามว่าท่านต้องการสิ่งใดท่านต้องการเรียกลูกหลานท่านมาช่วยในงานท่าน แต่ถามว่ามันยากมากผมบอกแล้วไงว่าในพันคนจะมีไม่ถึงเจ็ดคนหรืออาจจะไม่มีไม่ถึงสิบ ผมบอกว่าผมบอกอาจารย์โอมาตลอดเวลาตั้งแต่วันแรกจนถึงทำมาวันนี้ว่า
อืม
สัจธรรมความจริงก็คือว่าร่างทรงดีๆที่ฉลาดมีจำนวนน้อยมากที่ผมเจอมานะ ดีๆที่ฉลาดมีจำนวนน้อยถามว่ามีจำนวนน้อยเพราะอะไรหนึ่งความศรัทธาพอพอพอห่างหายกันไปความศรัทธาก็จางหายไปสอง เอ่อเชื่อคนอื่น ฟังหลายสำนักตำหนักเสร็จแล้วปรากฏว่าไปในทางเป๋ไปแล้วก็หายไป อันนี้เรื่องปกติ
บางคนน่ะ คุณน่ะมีอาจารย์ดีๆอยู่แล้วนะ
อืม
อย่างเอาสมมุติเป็นเราหรือเป็นคนอื่นก็ตามเนี่ย มีอาจารย์ดีๆอยู่แล้ว รับขันดีๆอยู่แล้ว
เออ
แล้วพอห่างหายจากเราไปอาจจะแบบไม่ค่อยได้คุยกันอะไรนานๆเข้า ไปเจอสำนักใหม่เขามาทักอีก เขามาทักอีกว่ารับขันอะไรมาไม่ดีต้องไปแก้นู่นนี่นั่น แล้วก็ทิ้งขันเราเอาไปลอย
อืม
สมมตินะสมมติมีแบบนี้นะ เพราะว่าคนอื่นเคยมีมาหาเราแบบนี้แล้วนะคะ คือจริงๆคุณต้องดูก่อนว่าครูบาอาจารย์ของคุณน่ะเขาครูจริงไหม ถ้าครูจริงอ่ะ อย่าไปลอยขันเขานะ แค่นั้นแหละ
ก็สัจธรรมความจริงอัตตาหิอัตโนนาโถ
ไปไปฟังหลายสำนักก็เนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้
คือจำไว้อย่างเดียว
อืม
จงเชื่อในครูบาอาจารย์ที่คุณคิดว่าคุณจะรับ เมื่อเชื่อเสร็จแล้วอ่ะคุณจงรักษาสิ่งที่ตัวคุณเป็นให้ดี คือเป็นอะไรรู้ไหม
อืม
บางทีเนี่ย อย่าไปเชื่อเขาง่ายๆ เรื่ององค์เทพมันมันมันอยู่ที่ว่าเราชอบองค์ไหนแล้วเรารู้สึกยังไง เราเห็นแล้วเรารู้สึกปิติไหม ถ้าเรารู้สึกปิติมันก็เป็นจริงได้หมด ผมบอกได้เลยว่าโลกเนี่ยไม่มีคำว่าบังเอิญ แต่แค่เพียงว่าคุณจะทำเมื่อไหร่อย่างไรยังไงแบบไหนอีกเรื่องหนึ่ง การที่บางคนเนี่ยมันรู้สึก
อ่ะ
อืม
อันนี้เราเรามาพูดเรื่องของอาการ อาจารย์ท็อป
มันมีแน่นหน้าอกนะ บางทีแบบว่า เออเห็นเห็นเทวรูปแล้วรู้สึกน้ำตาไหล บางทีเห็นเห็นอะไรอะไรก็ตามเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเราเนี่ย เออเกิดความปิติ น้ำตาไหลขนลุก บางทีร้องไห้น้ำตาไหลออกมาเนี่ยเพราะว่าสีรามนะเหมือนเหมือนเหมือนกับไอเนี่ย
บางที เออ
เหมือนกับหนุมาน
หนุมาน อ่ะหนุมาน
เห็นเห็นองค์รามอย่างเงี้ย
เห็นพระนา พระรามกับนางสีดาใช่ไหมคะ
เออก็ก็จะเกิดน้ำตาไหลนะ
ก็ อืม อย่างบางคนเนี่ยอย่างยกตัวอย่างก็อย่างคนที่มาตรวจองค์ตรวจเทพวันนี้ก็ อาจารย์ท็อปยกหุ่นพระแม่ลักษมีมา เขาก็เกิดอาการน้ำตาไหลเลยแล้วร้องไห้ไม่หยุด พอเอาหลบไปก็หยุดร้อง พอเอาหุ่นตัวใหม่มาให้ดูอ๋อนี่จะแนะนำให้ดูนะ อันนี้สอนไปในตัวว่า มีหุ่นเอ่อมีอะไรนะมีองค์
แต่ละภาคอ่ะ
พระนารายณ์อันนี้พระนารายณ์นะ
อืมอืม
อันนี้พระแม่ราธากับนางอะไรไอ้พระแม่ราธากับอะไรนะ
กฤษณะ
กฤษณะนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือองค์ยืนนะ อันนี้คือพระแม่ลักษมีองค์ยืนนะ อันนี้พระแม่ลักษมีองค์นั่งนะเขาก็ร้องไห้ทีหนึ่ง
อืม
เอาเอาเอาองค์พระพระแม่ลักษมีอาขนาดจัมโบ้มาให้เขาดูเขาก็ไม่ร้องไห้เขาจะมาร้องไห้แต่พระแม่ลักษมีองค์นั่งกับองค์ยืนที่เอามาให้ดูเนี่ยแหละค่ะ
เออ เออ
เขาก็จะร้องไห้แหละนะอย่างนั้นนะคะ
เออ
ก็แปลกดี อืม
คือการที่ท่านมาจับร่างก็บอกแล้วว่ามันไม่มีคำว่าบังเอิญนะแต่เราอ่ะจะจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอีกเรื่องหนึ่งแล้วครูอ่ะที่ตรวจให้เราอ่ะท่านเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ตรงนั้นอ่ะนะเพราะว่าคนที่จะตรวจองค์เทพตรวจเทพได้ในหนึ่งจิตจิตต้องมีจิตจิตที่จะสื่อสารได้โดยธรรมชาติ ถ้าสื่อสื่อสารไม่ได้เนี่ยยังไงก็สื่อไม่ได้เพราะมีหลายคนที่เขาเล่าให้ฟังว่าให้ไปรับขันพอรับขันเสร็จแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะ
ไม่รับขัน
ใจนี่ได้เออพอรับขันเราเราไม่สามารถที่จะแบบสื่อสารได้ก็คือว่าครูเนี่ยบอกว่ารับรับไปเถอะแล้วเดี๋ยวจะไปสื่อสารทีหลังได้มันไม่มีนะอย่างนั้นน่ะอืม
อะไร ถ้าเกิดครูคนไหนที่คุณไปหาแล้วบอกคุณนะว่าเนี่ยองค์เทพเนี่ยมาจับร่างแล้วให้รีบรับขันเลยนะแต่เขาอะไม่ยอมบอกคุณ
อืม
ว่าคุณน่ะมีองค์เทพองค์ไหนคุณก็อย่าเพิ่งไปรับกับเขาคุณต้องรู้ก่อนว่าองค์เทพของคุณคือองค์ไหนเสร็จแล้วคุณถึงค่อยรับองค์นั้นนะคะ
อืม อืม
คุณจะได้มีจุดหมายปลายทางในการบูชาเทพนั่นแหละ
อืมเอาละก็วันนี้ก็พูดกันหอมปากหอมคอว่าจริงๆแล้วอ่ะเทพมาจับร่างก็เพราะความสัมพันธ์ในอดีตหนึ่งเคยสร้างบารมีคู่กันมาสองเคยรับใช้กันมาสามสามมีความรักผูกพันนะ
ค่ะแล้วอันนั้นนะอาการพวกนั้นมีอะไรบ้างนะทวนอีกที
มีเวียนหัวแน่นท้องแน่นหน้าอกตรวจไปตรวจโรคมาก็ไม่ได้อะไรก็ไม่เจออะไรเลยมันไม่มีโรคอืม
ไม่เจอ ปกติทุกอย่าง
อืมอาจารย์โอเรา
เช็คอะไรบ้าง
ก็เช็คทั้งหัวหัวยันหัวยันหัวยันเท้าก็ยังรู้สึกเลยว่ามันเป็นอะไรเนาะทำไมมันถึงได้สับสนตัวเองบางทีเนี่ยมันรู้สึกความรู้สึกสับสนทำอะไรก็ปวดหัวปวดท้องแน่นหน้าอกมีลมจุกในท้องแขนขามันรู้สึกชาบางทีเนี่ยหัวมันรู้สึกชาขึ้นมาตึงขึ้นมามันบอกไม่ถูกหูมันรู้สึกว่าหูหูมันแว่วเหมือนมีคนเรียกอะไรเงี้ยทำนองเงี้ย
เนี่ยก็คืออาจารย์โอ้ก็ผ่านมาแล้วก็คือตอนนั้นน่ะนะคือเดือนมิถุนายนปีหกสามที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อืม อืม
องค์เทพชาติมาจะจะมาจับร่างอาจารย์โอ้เสร็จแล้วอาจารย์โอ้ก็เลยรู้สึกว่ามีลมแน่นอยู่ในท้องแน่นแน่นท้อง
อืม
คลื่นไส้เวียนหัวอา
อืม
อาเจียนด้วยอาเจียนแล้วก็คลื่นไส้เวียนหัวอาเจียนแล้วก็เหมือนแบบเราต้องนอนพักทั้งวันเลยเราเป็นอะไรแล้ว
อืม
แล้วก็อะไรไปตรวจหมอก็ให้ยาลดกรดมาก็กินนะก็กินก็เอ๊ะมันก็ไม่หายมันก็เป็นอะไรแล้วถึงขนาดหมอจะเอากล้องส่องเข้าไปในท้องเพื่อตรวจแล้วก็ให้ยานอนหลับก่อนคืออาจารย์โอ้ก็เลยเลิกตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็กลายเป็นว่ามารับอะไรของอาจารย์ท็อปเนี่ยเขาบอกตอนนั้นรับอะไรก็ไม่รู้เสร็จแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ไม่เป็นอีกเลยค่ะไม่ต้องกินยาลดกรดแล้วอ่ะอืม
อืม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 
อาจารย์ท็อป
เอาละนะก็แค่นี้พอหอมปากหอมคอแล้วกันติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท๊อปและอาจารย์โอก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ